โดนแล้วครับ โดนครับ สวยครับ ดักเอาตามน้ำฟ้าๆนะครับก็ ใช้ ตัวนี้เป็นกบยางมันตับนะครับ ผมทำในแบรนด์ของผมเองนะครับตัวนี้ก็ กัดเข้าไปเนี่ยครับ ใช้สวยเลย หาดักตีตามน้ำฟ้าๆครับเนี่ยครับ ปลามันกัดจะได้กัดแบบไม่ระแวงครับ ก็ย้อนแสงไปหน่อยนะครับเห็นน้ำฟ้าๆครับตรงนี้ก็น้ำก็ไหล แต่ตรงเนี้ยน้ำที่ลึกสุดมันก็รอดักกินพวกลูกปลาอะไรเนี่ยครับก็ใช้กบยางมันตับเนี่ยครับ ซัดเข้าไปครับ กับช่อนไซส์โอเคเลย กบยางมันตับนะครับนี่ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับน้าๆนี่ครับ ผลงาน นี่ครับ test อย่างนี้ ผ่านนะครับดูสภาพหมายแล้วก็โอเคนะครับเอามา test อย่างนี้นะครับเป็นคลองใหญ่นะครับแต่น้ำมันแห้งลงเขาดูดจนน้ำแห้งลงนะครับปลามันก็ หาดักกินลูกปลาครับก็โอเคครับกบยางมันตับนะครับ สุดยอดมากครับ